เอาล่ะทุกคน
ทุกคนไปกินบุฟเฟ่หม่าล่าอิ่มไม่อั้นนะคะ แต่จำกัดเวลา 2 ชั่วโมงทานได้แบบจุกๆ ทานแบบจัดหนักจัดเต็มนั่นเลยนะคะ ส่วนวัตถุดิบก็ไม่ได้ไก่กาอาราเร่แต่อย่างใด และที่สำคัญรีวิวนี้แบบรีวิว no spon ค่ะ รีวิวแบบ real ๆเอาใจวัยรุ่นสายบุฟเฟ่หม่าล่าเลยนะคะ ซึ่งถูกมากราคา 219 บาท รวมทั้งบุฟเฟ่น้ำซุป แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ บอกเลยว่าราคาแค่ 219 บาทก็จุกได้ค่ะ ส่วนวัตถุดิบก็ไม่ได้ไก่กาอาราเร่แต่อย่างใดนะคะ วัตถุดิบก็คือเลิศคือดี ต้องไปซ้ำนะคะร้านนี้ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครชอบแบบแซ่บๆก็แนะนำให้เพิ่มน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็พริกป่นไปนิดนึง ก็จะได้ความเผ็ดแซ่บที่ลงตัวที่สุด ส่วนเมนูนี้ภูมิใจนำเหนอมากกระเพาะปลากระเพาะหมูนึ่งหรือต้มอะไรสักอย่างมือคือเขาต้มมาจนเปื่อยแล้วอะทุกคนแล้วมันอร่อยมากเข้าในปากก็คือละลายในปากเลยอะซึ่งแบบ ปลื้มมากเมนูนี้ปลื้มสุดๆ มาในส่วนของผักของอะไรก็คือดีทุกอย่างเลยนะคะ และฉันก็ love สุดๆ ก็คือเต้าหู้ฟองซีฟู้ดอันนี้คือเลิศคือดี และฉันลองกินเห็ดเข็มทองในน้ำซุปอะซึมน้ำเข้าไปแล้วมันคือดือมากอะทุกคนแนะนำมากเลยนะเห็ดเข็มทอง อาจจะเคี้ยวยากหน่อยแต่ว่าอร่อยกรึบๆหนึบๆมาในส่วนของหมูของเนื้อก็คือมาเป็นถาดแบบสไลด์บางอย่างดีเลยนะทุกคนไม่ได้แบบหมูไก่กาละเล่นะคะ เนื้อนี่คือละลายในปากอร่อย delicious มากเลย ฉันพูดคำว่า delicious ฉันดัดจริตเนาะนี่ค่ะเนื้อในถาดก็จะมาประมาณนี้เลย ส่วนหมูส่วนเบคอนก็คือเลิศมากนะทุกคน แล้วเราก็เป็นชะนีเนาะแอบกินผักนิดนึงเพื่อสุขภาพสุขใจจริงๆหมูยังไม่สุกค่ะก็เลยแอบใส่ผักลงไปนิดนึงค่ะ ซึ่งเส้นอันเนี้ยทุกคนไม่รู้เส้นอะไรอะแต่ว่ากินแล้วมันบ่ได้เลยอะมันไม่อร่อยเลยอะคือถ้าใครไปแต่ถ้าคนชอบก็ชอบแล้วแบบเนื้อคือดีมากทุกคนลวกแบบพอสะดุ้งอะคือเลิศและถ้าไปกินหม่าล่าก็ต้องกินเส้นจีนใช่ไหมคือเส้นจีนคือที่สุดอะหนึบๆเด้งๆกรึบๆอะทุกคนหมดไปประมาณ 250 บาท แต่อิ่มแบบจุกอะอีกอย่างแนะนำก็คือถ้าใครแบบมีที่สวมหมวกก็ใส่ไปได้นะเพราะหัวเหม็นมากกินหม่าล่าเสร็จคือหัวเหม็นสุด ส่วนฉันก็ยังวังวนอยู่กับหมูกับเนื้อนี่แหละทุกคน แล้วที่ฉันชอบที่สุดก็คือ นี่นี่นี่สามชั้นมาแล้วทุกคนสามชั้นคือดีมากเลยนะเขาเลือกวัตถุดิบมาดีอะแบบเจ้าของร้านโอเคนะใส่ใจผู้บริโภคฝากไปด้วยนะคะ ร้านพิกัดอยู่ที่ลาดพร้าว101อยู่ต้นซอยอยู่ข้างตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่เข้าไปดูลอง search ดูชื่อร้านสามก๊กหม่าล่านะคะ นี่ค่ะเส้นหนึบที่เราบอกมันอร่อยมันจือมากทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายก็ฝากถึงพี่ต่อต่อหน่อยค่ะ ช่วยดันคลิปหน่อยค่ะ คลิปฉันดันให้มัน mass หน่อยค่ะ ตั้งใจทำคลิปมากจ่ายเงินเองทุกอย่างรีวิวด้วยความจริงใจ ทุกคนฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะ ให้ต่อต่อมันดันคลิป ฉันให้มัน mass สักคลิปหนึ่งเถอะสาธุวันนี้ลาไปก่อนลาแล้วจริงๆบ๊ายบาย